สวัสดีจ้า วันนี้ช่องยายเพ็ญพาสวยพูดภาษาโคราชบ้านเองมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ยายเพ็ญจะพามาทำครีมสูตร DIY ง่ายๆง่ายๆ คือสูตรนี่ก็คือหลังจากที่เองไปผิวที่ถูกระคายเคืองจากแสงแดด แล้วก็แดด ไม่ว่าไอน้ำไม่ว่าตาก แดดที่เองเดินไปทำไร่ทำนามา หรือว่าไปสวนหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่พี่น้องหรือไปทำงาน ก่อนเดินทางขึ้นรถเมล์เอ้ยอะไรเอ้ยหรือว่าขับรถมอเตอร์ไซค์อะไรทุกอย่างพี่น้อง แสงจากทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่ามือถือไม่ว่าแสงไฟอย่างเงี้ยเพียนไอ้ยักษ์อยู่ใกล้ด้วยนี่ นะคะพี่น้องจ๋าสูตรนี่ก็คืออีกสูตรหนึ่งค่ะทำไปแล้วหนานุ่มๆชุ่มชื้นเนื้อครีมอ่อนละมุน แถมซึมซับเข้าผิวได้อย่างดีเยี่ยม เพราะว่ามันมีน้ำมันตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายผิวหนังน้ำมันผิวหนังของมนุษย์เลยซึมซับเข้าเร็วได้อย่างดีนะคะ พี่น้องจ๋ามีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 อย่างวิตั้ง4อย่างเด้อวันนี้บางทีก็มียากมีง่ายเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่วันนี้ก็คือมาทำปั่นครีมอีกเลยค่ะ พี่น้องจ๋าเสร็จแล้วจะให้ดูเด้อดูเนื้อครีมเด้อที่เสร็จแล้วนะ เหมือนราคาแพงมากพี่น้องจ๋าเห็นไหม สุดยอด เห็นไหมครับพี่น้องจ๋า แล้วเนื้อครีมอ่อนละมุนนุ่ม ชุ่มชื้น ดีมากๆเลยพี่น้องแล้วจะให้ทาให้ดูนิดหนึ่งด้วยค่ะเนี่ย นุ่ม แบบนุ่มจริงๆพี่น้อง นุ่มรายละเอียดแล้วเนียนด้วย พี่น้องเห็นไหมคะแค่ทานิดหนึ่ง แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่หนาหนาวนะคะทำไมยายเพ็ญถึง ชวนทำตั้งหลายมีแต่น้ำมันน้ำมันเกี่ยวกับ ไอ้น้ำมันน้ำมันนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่า มันชุ่มแล้วก็ใกล้หนาหนาวจะมาแล้วพี่น้องชุ่มเห็นไหมคะ ให้ดูอีกทีก่อนที่จะทำ จะได้อยากทำนะคะ พี่น้องมันดีด้วยแหละมันสวยเห็นไหมคะ เหมือนของราคาแพงด้วยนะคะ ซูมเลยค่ะซูมเลย พี่น้องจ๋านะคะเดี๋ยวนะคะโทษทีค่ะ เอาพามาไว้ใกล้ๆพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ อ้าวไม่มีอะไรมากค่ะ ตัวแรกก็คือ เจลว่านหางจระเข้เองซื้อกันไหนหาง่ายสะดวกนะคะ พี่น้องจ๋าเจลว่านหางจระเข้ปกป้องผิวจากแสงแดด ช่วย ให้ผิวเองชุ่มชื้น แล้วก็ ทำให้เบงแบบเวลาไปไอตัวนี้มันดีสำหรับที่แบบเวลาไปถูกแดดถูกอะไรมา แล้วก็ลดความมันลดสิวดานะคะ พี่น้องจ๋าทำอย่างละนิดก่อนนะคะ1ช้อนชาเด้ออันนี้สูตร1-1นะคะ พี่น้องจ๋า1ช้อนชานะคะ บางทีก็งงพี่น้องพูด1ช้อนชาเบิ่ง1ช้อนโต๊ะเบิ่งโทษทีด้วยค่ะต้องอธิบาย เพราะว่านานนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะคะ1ช้อนชานะคะ อันที่2จ้าพี่น้องจ๋าไม่แพ้วาสลีน วาสลีนก็คือทำให้ผิวเรียบเนียนเหมาะสำหรับผิวแห้งผิวไอ้ลอกเป็นขุยนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ก็คืออีก1ช้อนชาค่ะ นี่1ช้อนชานะจ๊ะพี่น้อง นี่นะคะ1ช้อนชา จ้าตัวที่3ค่ะ น้ำมันอัลมอนด์น้ำมันอัลมอนด์สรรพคุณสุดยอดพี่น้องจ๋าโทษทีเช็ดมานิดนึง น้ำมันสุดมีโอเมก้า3ซ่อมแซมผิวหนังที่เสียหายเนื่องจากถูกแสงแดดถูกอะไรกระจ่างนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวกระจ่างใส เครื่องสำอางเวชภัณฑ์นำไปทำ ยาสระผมทำสบู่ทำเครื่องสำอางมากมายนะคะ อันนี้ก็1ช้อนชานะคะ พี่น้องจ๋า1ช้อนชานะคะ เดี๋ยวจะเป็นใส่คลิปไอ้ชุดท้ายเด้อว่าอย่างละเท่าไรนะคะ แต่ถ้าใครอยากเหลวอยากอะไรก็เติมเอานะคะ แล้วแต่นะคะ นี่1ช้อนชา นี่ อ้าวจะเอ๋ตัวสุดท้ายอะไรนะคะ น้ำมันเมล็ดงาดำน้ำมันเมล็ดงาดำนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นน้ำมันที่มีสีน้ำตาลอ่อนใสๆแล้วก็มีน้ำมันเขาคล้าย เหมือนกับน้ำมันผิวหนัง ของมนุษย์เอง และจึงซึมซับเข้าผิวหนังเองได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นขาวและ อ่อนนุ่มเนื้อครีมเอาไปผสมกับเนื้อครีมก็ทำให้ครีมนุ่มละมุนนะคะ พี่น้องจ๋านี่แหละพี่น้องไปอ่านดูเด้อถ้าผิดพูดถูกขอโทษขออภัยด้วยเตะเป็นไปศึกษามาอย่างนี้จริงๆค่ะ นะคะ อันนี้1ช้อนชานะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็น้ำมันของเขาน่ะจะมีสีน้ำตาลใส อ่อนๆหอมรสหอมดาพี่น้องจ๋า1ช้อนชานะคะ ระวังนิดหนึ่งด้วยค่ะ อุ้ยเห็นไหมคะเห็นไหม น้ำตาลแต่ถ้าเกิดดูในนั้นก็คือก็มันจะเป็นสี น้ำตาลเข้มๆแต่มันเป็นสีน้ำตาล พี่น้องจ๋าเห็นไหมสูตรนี้เลยค่ะเหมือนเดิมค่ะขาดตัวช่วยตัวใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเป็นขออนุญาตวางก่อน นี่ พี่น้องจ๋า ช้าๆเนาะ เห็นไหมคะ แล้วตัวช่วยตัว จะอีติไต่มาแล้วค่ะปั่นให้เข้ากันนะคะพี่น้องจ๋าค่อยๆปั่นก่อนนะคะเดี๋ยวจะกระเด็นค่ะขออนุญาตนะคะนี่ ตึ๊บ ปุ๊บเห็นไหม ขออนุญาตเอามือปิดก่อนนะคะนี่นะคะ ไม่ใช่ปิดหรอกพี่น้องก็คือจับให้มันแข็งอะให้มัน เพราะว่าตัววาสลีนไงพี่น้อง ที่ยายเพ็ญบอกอะเองเอาลอยไม่ได้ตัววาสลีนอะมันจะ เป็นไข่เนาะ ค่อยๆนะคะพี่น้องจ๋า พยายามปั่นให้เข้ากันเด้อค่ะนี่เห็นไหมสักพักหนึ่งก็เริ่มละ พี่น้องกันปั่นเนื้อครีมก็คือให้มันเข้ากันกลึบถูกไหมคะที่ยายเพ็ญบอกนะคะ อย่าลืมนะคะใช้ภาชนะที่ ให้มันแข็งแรงนิดหนึ่งค่ะ พี่น้องเอ้ยเนื้อครีมออกมางามงาม ยายเพ็ญหนาแจ้งเองสว่างใสเจ้ามีแสงไฟช่วยดา พี่น้องจ๋านี่แหละถึงบอกว่าไอ้เครื่องปั่นทำเค้กเนี่ยบางทีเองซื้อมาทำแต่เค้กอย่างเดียวปั่นอย่างเดียวไม่ได้นึกถึงเลยเอามาปั่นครีมได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่เห็นไหมการที่ออกมาพี่น้องดูเลย สุดยอดพี่น้อง สวย เนื้อเนียนคลิกพี่น้อง สวยมากๆเลยเดี๋ยวจะเป็นจะให้โทษที แต่ถ้าใครอยากความ ถ้าใครอยากให้เหลวให้ข้นหรือกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ยายเพ็ญว่าพอดีนี่ค่ะพอไอ้วางไปสักพักหนึ่งเราไม่เป็นไข่ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าพอเซ็ตแล้วนะอันนี้ยายเพ็ญทิ้งไว้2 คืนละเด้อนี่ พอยายเพ็ญต้องทำก่อนแล้วก็ให้เห็นผลก่อนถึงจะมาบอกพี่น้องถูกไม่ใช่จู่ๆเอามาพูดมาอะไรด้วยค่ะแต่ศึกษาได้เท่าที่ศึกษานะคะก็คือบางทีก็ไม่ได้มดน้อยเพ็ญก็ไม่ใช่หมอไม่ใช่ผู้วิจัยนะคะแต่ทำไปแล้วเองก็ต้องใส่ถ้าเองวางไว้อุณหภูมิธรรมดาเองก็ทำได้แค่อาทิตย์หนึ่งก็พอค่ะแต่อย่าไปทำหลายพี่น้องลองก่อนเซตแล้วถ้าแพ้บางคนเขาแพ้น้ำมันอัลมอนด์แพ้อะไรต่างหลายอย่างพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะเนี่ยเนื้อครีม สวยพี่น้อง เห็นไหมคะพอปั่นไปแล้วนะการปั่นเนี่ยข้อดีของเขานะคะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมมันทำให้เนื้อครีมเหมือนราคาแพงเลยนะ ให้ดูแล้วดูอีกเองพอยืนปลื้ม พี่น้องได้ปลื้มดา นี่พี่น้อง นุ่มนุ่มพี่น้องจ๋านุ่มมากเลยนะ แล้วก็เย็นพี่น้องจ๋าเย็น เนี่ย ก็ซึมเข้าผิวดีด้านอ่ะ เย็นอันนี้เหมาะสำหรับกลางวันและกลางคืนนะคะ อะไรก็ได้พี่น้องจ๋านี่เห็นไหม เหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋า ผลพลอยได้มืองาม พี่น้องจ๋าเหมือนเดิมค่ะนวดเข้าไปนวด3 ครั้งเหมือนเดิมครั้งที่แล้วนวดให้แห้งครั้งที่2ก็นวดให้แห้งครั้งที่3นวดให้แห้งเหมือนเดิมนะคะอย่าไปใช้ปุปุปุดปุด แค่ข้างในอย่างเดียว เพราะว่ามันก็ไม่ได้ผลเนาะพี่น้องจ๋าเนาะอันนี้ยายเพ็ญก็ อันนี้ก็สูตรยายเพ็ญนะคะ ใครคิดต่างหรือใครจะอะไรนะ ไม่ทำตามหรือว่าไม่อะไรก็แล้วแต่คิดต่างคือหาวิธีอะไรก็แล้วแต่ยายเพ็ญเคารพสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะ แต่สูตรนี้นะคะพี่น้องเย็นละหอม เนื้อครีมหอมนุ่มๆหอมน้ำมันงา พี่อุ้ยพี่วะพี่น้ำมันหอม หอมมากพี่น้องแล้วก็นุ่ม พอนุ่มปุ๊บคนเราน่ะพี่น้องจ๋าตัวน้ำมันเมล็ดงาดำเนี่ยมันก็ไปชะลอวัยให้เองดาทำให้ผิวอ่อนวัยทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ตัวทุกอย่างเลยพี่น้อง แล้วก็ลดความมันลด ตัว ว่านหางจระเข้ปกป้องผิวจากแสงแดดพี่น้องจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับผิวคนเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าคุณขยันคุณก็ได้ อันนี้ก็ทำสลับกันไปนะคะ ถ้าใครถูกก็ทำไปเรื่อยๆ ใช่อาทิตย์2อาทิตย์ก็ว่ากันไป แต่ถ้าไม่ถูกก็ใครมีสิวมีผื่นดำก็ไม่ต้องทานะคะ อันนี้ก็คือสูตรง่ายๆ สูตร เนื้อครีม ฮารุฮาราพี่น้อง แถมซึมซับเข้าผิวได้อย่างดี แล้วก็จะหนืดเด้อพี่น้องจักพักนึงจะหนืด พอชุ่มปุ๊บแรง ตีนแรงตีนกา พี่น้องริ้วรอยก็ชะลอวัยแล้วก็จุดกระจุดด่างดำบนมันก็ค่อยๆเบาลง ไม่มีการหายดอกพี่น้องปืดรุ่นเองมันมีอยู่แล้วยายเพ็ญก็ปืดคือกัน แต่เองก็พยายาม เขาเรียกว่าเอา stop มันไว้พี่น้องอุ้ยพูดภาษาอังกฤษหยุดมันไว้เบิ่งอ่ะคือหยุดได้นิดหน่อยก็ยังดีถูกไหมคะ นะคะพี่น้องจ๋านี่ก็คือสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ หน้าหนาวที่จะมาถึงก็ไม่อยากให้ผิวระคายเคืองจากแสงแดดหรือว่าลมหน้าร้อนหน้าหนาวนี่ก็ไม่ใช่ว่าเองไม่จะเองต้องจำเป็นเนาะเองต้องจำเป็นใช้ครีมตลอดอยู่แล้วยิ่งวัยเอง50กว่าขึ้นไปนะคะพี่น้องจ๋าอาจจะพูดเยอะนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็คืออยากให้ละเอียดนิดหนึ่งจะได้พอไปทำแล้ว ก็แล้วก็ยังให้รู้สรรพคุณดาเพราะว่าไปทำแล้วจะได้ว่าเข้าผิวตัวเองไหมถ้าไม่เข้าก็ไปหาคลิปใหม่ค่อยมาทำนะคะถ้ายังเป็นพูดที่พูดถูกขอโทษขออภัยขอให้สวยวันสวยคืนนะคะสวัสดีค่ะ